แม่เตรียมชุดขาวมงกุฎส่งแตงโมไปเป็นนางฟ้า เบิร์ดหน้าเศร้าร่วมรับศพ แม่แตงโมเตรียมชุดราตรีขาวมงกุฎเปลี่ยนให้ลูกสาวครั้งสุดท้าย ด้านเบิร์ดแฟนหนุ่มสวมชุดขาวรอรับร่างแฟนสาวทำพิธีเผาร่าง ต่อมาเมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางพนิดาศิรายุทธโยธิน แม่ของแตงโม เดินทางมารับศพแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์โดยแม่ได้เตรียมชุดราตรียาวสีขาวจำนวน2ชุด พร้อมกับมงกุฎสวมศีรษะมาสวมใส่ให้ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมเปิดเผยสั้นๆว่าแตงโมเขาเป็นนางฟ้า เตรียมชุดไว้เพื่อส่งให้น้องไปเป็นนางฟ้า จากนั้นเวลา 9:35 นาทีเบิร์ดแฟนของแตงโมเดินทางมาด้วยรถแท็กซี่ เพื่อรับร่างแตงโมนิดาเช่นเดียวกันค่ะ โดยรีบเดินเข้าไปที่ห้องนิติเวชอย่างรวดเร็ว โดยหลังจากญาติได้ทำการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายและทำพิธีแล้ว จะเคลื่อนร่างไปทำพิธีฌาปนกิจที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับพิธีฌาปนกิจร่างของแตงโมนิดาจะถูกจัดขึ้นในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาวันนี้ค่ะ และจะมีการไลฟ์สดภาพบรรยากาศให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ผ่านช่อง YouTube คริสตจักร เพื่อให้แฟนๆ ได้มีโอกาสร่วมแสดงความอาลัย และร่วมส่งนางฟ้ากลับสู่สวรรค์ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ